สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องหญิงโอ้ยตกอีกแล้วครับพ่อใหญ่ ข้าวเป็นไงได้ผลไหม อะ
ได้ผลไม่เป็นไรก็หามันตกท่วม
แต่ปั่นแล้วใช่ไหม
ปัดก่อน
อ๋อปั่นแล้วไม่มีปัญหานะ
แต่มันตกแรงเรื่องนี้ผมตั้งรถออก
ถ้าตกท่วม
ออกยาก
อ๋อ
ออกรอแล้วพี่เขาผม
ครับ ตกอีกแล้วครับผม ดีแล้วกับทีมงานเจ๊จำปียึดนะครับผมนะ แต่ที่จริงถ้าว่ามันแดดอบอ้าวเหมือนตอนเช้านะใช้ได้นะ งอกเร็วนะแบบนั้น
ถ้าพุ่มมันตก
ครับ
โม่แม่นะ
เดี๋ยวครับ คุมเด็กๆก่อนครับ นี่ปูนะครับ ฉีดยาคุมนะครับจ้างก็มาฉีดยาคุมแต่อันนั้นก็สงสัยอย่างฉีดไม่ได้ครับผม ตอนนี้แกขี่รถมาตะกี้คือมันยังมือไม่ตกนะครับผมนะ โอ้ยยึดก้อนเนี่ยปูฉีดยาคุมก้อนแต่ว่านุ่นมาอีกก้อนหนึ่งแล้วครับผมมีสิก้อนนี้พ้นไปแล้วเนาะ แต่นู่นนี่ไหมครับพี่นั้นพ้นนะครับผม พ้นนะครับ ฉีดยาคุมก่อนฉีดยาคุมก่อน กลัวมันจะตกนักท่วมแค่นั้นเองครับผม ถ้ามันจมทีนี้ข้าวมันจะไม่ไข่งอกครับ ก่อนนี้ยึดไปแล้วนะครับ เนี่ยแต่พ้นก่อนนี้ยึดไปแล้วก็อีกก่อนนึงไม่มาก็ถือว่าโอเคครับผม แต่กลัวมันจะวนมาครับเอ็นไหมครับพี่ มาแล้วครับผม เห็นปลายยอดไม้ไหมครับผมเห็นปลายยอดไม้ไหม นะ สายถึงอยู่ ถึง นี่ยึดไปแล้วถ้ายึดไปแล้วโอเคครับผมก่อนนี่ ต่อไส้นะครับยาชีด ฮอดบ่ สุดแล้ว เอาเส้นน้อยบ่ บ่ นี่ครับผม สุดพอดี สุดพอดีนะครับผมเนาะ ขาดนิดเดียว ได้บ่พ่อใหญ่เปิดน้ำบ่ เปิดเลยบ่ ต่อน้ำนะครับผมฉีดยาคลุมนะครับ ฉีดยาคลุมเดกับฝนมันจะได้มาก้อนเดียวนะครับ มาก้อนเดียว ตอนนั้นออมไปทางด้านอื่นครับ ไม่คาดนะครับผมที่จริงยังมีอีกประมาณสัก3 วาครับผม แต่ว่าก็พอดีครับแกมาแกต่ออีกเส้นนึงไม่มีปัญหามีเส้นเขี้ยวยาวอีกเส้นนึง ฉีดยาคลุมเนาะ นี่ก่อนนี้ครับผมนะแต่ว่าดีว่ามันไม่มานี่ครับผม แต่ก่อนนี้มานี่กันนี่เรียบร้อยครับผม ไม่ปักได้ชีดครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็อย่ากดข้ามโฆษณาอันนี้ลุงเดียคลุมนะครับอย่าให้ฝนตกอายฝนนะครับ นี่นอนหลับ ฝากติดตามช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องหญิงนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ FC ทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมนะ ดีก่อนนี้ให้ไปแล้วครับ แต่ก็ยังลงเม็ดรินๆอยู่นะครับผมเนาะ แต่มีก้อนใหญ่ไหมก้อนเรียบร้อยครับไม่ปักได้ชีด โอเคครับผม คลิปนี้แค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม มาอีกแล้วครับผมฝน สวัสดีครับผม